เบื่อไหม 2 ปีเต็มที่ต้องใส่แมสทุกวัน เกือบ 24 ชั่วโมงที่เราใส่แมสตลอด หน้าก็แพ้ไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแมสหรือแพ้ฝุ่น โควิดก็กลัว แมสก็ถอดไม่ได้ ทีนี้จะให้ทำไงล่ะ เฮ้ย ชีวิต สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการแพ้แมส วิธีดูแลรักษาสิวจากการแพ้แมส มันเกิดจากอะไรเป็นมายังไง ก่อนไปดูกันเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปเวลาเราออกคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะในปัจจุบันเนี่ยทั้งสภาพอากาศที่มีฝุ่นเยอะทั้งฝุ่น PM 2.5 แล้วก็สถานการณ์ในตอนนี้นะคะก็คือเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโควิด -19 ที่ระบาดหนักมากในประเทศไทยตอนนี้เนาะวิธีป้องกันง่ายๆในปัจจุบันเนี่ยเราก็ใส่แมสกันใช่ไหมคะทุกคนซึ่งแมสเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่ 6 ในชีวิตประจำวันของเราแล้วด้วยซ้ำนะเพราะเราต้องใส่ทุกวันเพื่อป้องกันทั้งเชื้อโรคแล้วก็เชื้อไวรัสนะคะเพราะเป็นวิธีป้องกันที่สามารถทำได้ง่ายและทำได้ทุกคนค่ะโดยปัจจัยที่ทำให้เกิดสิวในการแพ้แมสนะคะก็มีหลายปัจจัยนะคะเพื่อนๆทั้งการเสียดสีจากแมสนะคะการอับชื้นเราใส่แมสก็จะเกิดแบบการอับชื้นซึ่งแบบทำให้มีเหงื่อมีคราบไคลก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดแบคทีเรียสะสมทำให้ก่อเกิดผื่นคันหรือว่าเกิดสิวได้นะคะซึ่งวิธีดูง่ายๆนะคะก็คือสำรวจผิวเราดูว่าเราอะแพ้แมสแบบไหนซึ่งแมสจะมีหลายประเภทใช่ไหมซึ่งวันนี้เราลุงจะยกตัวอย่างคร่าวๆมาให้เนาะแบบแรกที่ใส่กันบ่อยๆก็คือจะเป็นแมสเยื่อสังเคราะห์หรือเยื่อกระดาษ3ชั้นนะคะที่เราเห็นก็คือจะเป็นมีทั้งฟ้าขาวเขียวขาวแล้วก็แบบผ้าซื้อได้ตามท้องตลาดอีกแบบนึงก็คือ N95 อันนั้นจะเป็นแบบรัดกุมหน่อยมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเขาสามารถป้องกันเชื้อโควิดได้ดีกว่าประเภทอื่นๆแต่ก็คือข้อเสียก็คือค่อนข้างที่จะรัดหน้าแล้วก็หนาแน่นมากคือปิดจนแบบหายใจเกือบไม่ออกอีกอันนึงก็คือแบบฟองน้ำแบบฟองน้ำเนี่ยก็จะคล้ายๆเป็นผ้าที่มันลื่นๆนะคะแบบนั้นเขาเรียกแบบฟองน้ำเพื่อนๆใช้แบบไหนก็ลองไปดูกันนะคะว่าแบบไหนเหมาะกับผิวเราเหมาะกับผิวตัวเองใช้แล้วไม่แพ้บางคนอาจจะใช้ผ้าแล้วแพ้บางคนอาจจะใช้แล้วไม่แพ้นะคะโดยวิธีการรักษานะคะขั้นตอนที่1เนี่ยเมื่อเราใส่แมสทั้งวันเนี่ยให้เปลี่ยนวันละ2ครั้งโดยถ้าใช้แบบเยื่อกระดาษ3ชั้นหรือว่ายาสังเคราะห์เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะเพราะอันนี้จะเป็นแบบไม่หนามากเพราะว่าถ้าเกิดการอับชื้นและการเสียดสีบ่อยๆเวลาเราพูดหรือเราขยับหน้าขยับปากแมสก็จะขยับไปด้วยใช่ไหมมันจะเกิดการเสียดสีอาจทำให้เกิดผดผื่นได้นะคะถ้าเราแบบผิวไม่แข็งแรงหรือผิวบางแบบนี้ค่ะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะคะวันละ2ครั้งต่อมาก็คือการดูแลรักษาแบบผ้าซึ่งแบบผ้าเนี่ยก็จะรักษาง่ายๆก็รู้กันอยู่ก็คือเอาไปซักแต่ว่าการซักเนี่ยก็คือควรใช้น้ำยาซักผ้าเด็กเนาะเพราะว่ามันจะอ่อนโยนแล้วก็บอบบางไม่ทำร้ายผิวของเราด้วยแล้วก็ ตากแดดให้แห้งนะคะใช้แดดจัดก็ยิ่งดีเพราะจะได้ฆ่าเชื้อโรคได้ดีนะคะวิธีรักษาขั้นตอนต่อไปนะคะคือการลดการแต่งหน้าค่ะซึ่งในช่วงโควิด -19 เราใส่หน้ากากเนาะพอเราแต่งหน้าเนี่ยมันก็มีเครื่องสำอางมีอะไรอุดตันรูขุมขนเราอยู่แล้วใช่ไหมพอเราใส่แมสเนี่ยมันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยอับชื้นทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนได้เพิ่มมากขึ้นก็คือถ้าลดการแต่งหน้านิดนึงก็ดีค่ะเราก็ไปแต่งช่วงตาหรือว่าช่วงคิ้วแทนโดยขั้นตอนต่อมานะคะก็คือการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะการทำความสะอาดผิวหน้าง่ายๆเนี่ยก็คือเมื่อเราถึงบ้านใช่ไหมเราถอดแมสก็คือควรล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก่อนด้วยการชำระความสะอาดเชื้อฝุ่นละอองหรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่สะสมมาใช่ไหมคะด้วยการล้างหน้าน้ำเปล่าแล้วก็ไปใช้ cleansing เสร็จใช่ไหมก็ใช้โฟมล้างหน้าทำความสะอาดเมื่อใช้โฟมล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะก็ใช้โทนเนอร์เนี่ยในการเช็ดผิวแล้วก็บำรุงผิวไปด้วยเนาะต่อมาก็คือลงครีมบำรุงผิวเซรั่มแล้วก็ครีมเฉพาะตัวที่ถูกกับผิวของเพื่อนๆนะคะว่าใช้ครีม eye cream เซรั่มบำรุงผิวเนื้อครีมที่ช่วยลดริ้วรอยต่างๆนานาหรือมาร์กหน้านะคะนี่ก็คือเป็นการดูแลผิวง่ายๆทั้งหมดที่รุ้งเอามาแนะนำกันนะคะถ้าข้อมูลเหล่านี้นะคะเป็นประโยชน์กับใครเนี่ยสามารถกดไลค์เอากดแชร์ไปแบบเผยแพร่ได้นะคะจะได้เป็นประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยนะคะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะรุ้งก็จะมาเม้าท์มอยสาระความรู้เกี่ยวกับความงามเคล็ดลับ beauty ต่างๆเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆฟังกันนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันอีกนะคะ